รวมคลิปสิริเว้าอีสาน ฟังเต็มๆ 10 กว่านาที ใส่ซับใส่หยังเรียบร้อย ไปเบิ่งกันเลยเด้อครับ
ควรบ่ควรแล้วแต่สิดัง อย่าเอาหน้าไปจ่อควันหลายมันสิแสบตา ก่อไฟนึ่งข้าว สั่วไฟสิติด ลมแฮงหลายแนวอ้อยไฟกะดับหลายอันแล้ว
สิริ สิริ เสาไฟหน้าบ้านเป็นอิหยังบ่
เป็นตั่วกะมีไฟใส่นั่นเด้ มึงถามหาสะแตกหยังล่ะ หรือสิให้การไฟฟ้าถอดเสาออกให้มันแล้วซะ จั่งบ่มีไฟใส่ สิเป็นอีหยัง ส่ำด้ามเสาไฟอยู่หน้าบ้าน โลดนายหลาย ปูผ้าห่มไว้กะบ่ไปนอน มานอนขดอยู่แถวนี้ จักแม่นหมาแนวใดเห็นขาสั่นอยู่ พอปานนั้นนอนซะสั่นนอนหนาวอยู่ผู้เดียวโลดหนีดอก ดึงผ้าแข้งกลับมาสิขอผ้าคืนกะบ่ยอมให้ดึงไป ดึงมากะยังบ่คืนอยู่ ส่ำผ้าขาดผืนเดียวสิแพงหยังกะดอกะเดือแท้ พอแล้วผ้าสิขาด โลดนายหมาโตนี้เด้ พอดอกไปแล้วคึดคำสิพิมพ์บ่ออก บ่คุ้มกับยอดวิวเลย ปีใหม่บ่มีเงินไปเที่ยวแล้ว มาม่ากะยังอยู่ หากินมาม่าข้ามปีซะบ่ กินเบิดนี่โซเดียมขึ้นบาดนี้ล่ะ คอแห้งเป็นตาหน่าย เว้าเล่น กินบ่เบิดดอกหลายปานนี้ผู้ใดสิกินเบิด
ปีใหม่เขามาพากันกินเห็นมา
โว้ ปีใหม่ได้กินหมูกระทะแล้ว
เบิด เบิดบ่
สิกินเบิดบ่น้อ หลายปานนี้บ่ได้กินมาดนแล้ว
ร้านค้าบ่มี
ท้องแตกคักๆ เบิดปีใหม่กะล้างถ้วยตั่วบาดนี้ ไคอยู่ถ้วยบ่หลาย คันมีคนมาหลายกะย้านมีถ้วยหลายก่อนนี้อยู่ ล้างก่อนเด้อ คาถ่ายแต่วิดีโอเดี๋ยวสิบ่แล้ว หมีเอ้ย อยู่ผู้เดียวเหงาบ่ หมู่กะไปติดสาวเหงางอกเลย ถ้าให้หมู่เซาติดสาวก่อนเด้อ จั่งสิบ่ได้เหงา นายหมาติดสาวเด้ อ้าว ย้ายลงไป ย้ายคักคัก ย้ายจนบ่มีมัดซะ บักหมีกะยืนให้เขาย้ายคักเนาะ บักแกนกะย้ายบักหมีจนโตเขาเปียกเบิดแล้ว โวมาแล้วบ่ เซาติดสาวแล้วไป เฮือนกะบ่อยากอยู่ คานนำโตมากินข้าวแล้วเด้ ติดสาวหยังตั้งบักโดน มื้อแท้โดนบักคัก นายเด้ หนาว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  ป่านนี้กะอยู่ลำบากลำบนแท้น้อ ขี่มอเตอร์ไซค์เร็วกะบ่ได้ บัดขี่เร็วกะทรมานเจ้าของหลาย ขอนั่งผิงไฟจักบึดก่อน ไฟอยู่เตากะอุ่นได้ส่ำนี้ล่ะ สูสองโตอย่าออกไปทางใหญ่เด้อ มื้อนี้มีหมอลำอยู่ไกลเฮือน ย้านรถเหยียบสูเปคาถนนอยู่นี่ อย่า นอนอยู่เดิ่นเฮือนนี่ล่ะ บ่ต้องไปได อยากเฮ็ดวิดีโอรีวิวคือจั่งเขาเจ้าแต่กะรีวิวบ่เก่ง ซื้อของมารีวิวกะใช้เงินหลาย คันสิเฮ็ดไปเรื่อยๆ กะต้องใช้เงินหลายเติบ หูฟังกะราคา 300 กว่าแล้ว สั่วสิมีเงินมาซื้อของรีวิวแต่ละชิ้นกะโดนเติบแล้ว คันคนเบิ่งหลายกะพอเฮ็ดอยู่ ไปดอกเด้อ จักมาจ่มอีหยังให้ซุมเจ้าฟังนี่ คำขวัญวันเด็กแห่งชาติ ปี 2568 ทุกโอกาสคือการเรียนรู้ พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง ลองฟังเป็นภาษาอีสานเด้อ คำขวัญวันเด็กแห่งชาติปี 2568 สู่โอกาส คือการเฮียนฮู้พร้อมปรับโตสู่อนาคตที่เลือกเอง
Oh my God.
แต่เอ็งกะหัวอยู่ผู้เดียวเป็นตะนายแฮงไปดอก ปาดตีโทมื้อนี้มันคือหนาวคักแท้ ตื่นขึ้นมากะบ่อยากไปทางใดเลย พอมาเปิดเบิงมือถือเบิงอุณหภูมิตั้งบัก 8 องศาพุ้นแหล้ว หนาวตั้งบัก 3 มื้อสิเป็นตะอยู่ได้บ่น้อ น้ำในโอ่งกะเย็นคักเย็นแน่เวย พี่น้องเอ้ย น้ำป๋าป่าบ้านข่อยมีตาลมทางออกมา ตาลาเดือนกะมีตาจ่ายค่าลมที่มันทางมากับน้ำอย่างเดียว ลางเดือนกะจ่ายไปแต่ 300 พุ้น ไคแน่ตาหน้าฝนนี่ล่ะ บ่ค่อยมีลมมานำน้ำ ช่วงหน้าหนาวหน้าฮ้อนกะย้านหนักเติบอยู่ อาบน้ำยามมื้อแลง น้ำกะบ่ได้ต้ม บัดเอามือไปจุ่มน้ำมือแข็งกับหม่อง อดเอาเฮาอีก 2-3 มื้อใกล้สิเซาหนาวแล้ว แต่กะยังหนาวคือเก่านี่แหล้ว ขอโตอาบน้ำก่อนเด้อ
มีสิริ โทรศัพท์เราสิเป็นตารอดบ่น้อ
ฮ่วย มึงถามกูแล้วกูสิไปฮู้นำมึงติว่าสิรอดบ่
เอ้า แม่นบ่ เออ ก็แม่นตั่วเนาะ บ่เบิ่งโทรศัพท์ดีๆ ก็เป็นจั่งซี้ ก็คือจั่งข่าวนี่แหละ
ในข่าวเขากะบอกอยู่ตั๋วว่าเป็นยี่ห้อ Oppo กับ Realme โทรศัพท์มึงกะบ่แม่นแล้ว มึงใช้ไอคู
โอ้ โทรศัพท์อิหยังนะ Oppo กับ Realme สองยี่ห้อ โอ้ มันคือมีได้ซุมแอปกู้เงิน แอปอันนั้นอันนี้
อันนี้กะจักนำมึงแล้วหือ เขาจ่ายเงินให้แอปลบบ่ได้ กูเดาไปซื่อๆ เด้นี่
โอ้ เอาซะ ก็ค่อยๆเบิ่งไปเนาะเฮา โทรศัพท์เฮานี่
กะแม่นล่ะ ตั๋วมีตะข้อความพานั้นซุมคอลเซ็นเตอร์มาเรื่อยเรื่อยเป็นตาหน่ายคัก
อาๆๆๆ ไปแล้ว <laughs>
หนาวหลายมานอนตากแดดอยู่หม่องพี้บ่ เป็นจั่งใดคือได้มานอนตากแดดอยู่เดิ่นนี่ ตากโดนโดนให้มันอุ่นจั่งสิบ่ได้หนาว สำบายเนาะนอนตากแดดหม่องใดกะได้ ไปเบิ่งบักหมีจักคราวก่อนว่ามันไปนอนหม่องใด อ๋อ มานอนหม่องพี้บ่ บ่ไปตากแดดนำเขาหวา กะซั้นนอนหม่องนี่ต่อโลด เซาถ่ายซุมสูดอกซั้น มื้อนี้ว่าสิซักผ้าน้ำตงไว้ใส่ในกะละมัง ซักผ้ากะเย็นหลาย จมกะละมังมาซักตากแดดแม่นมันโลด ไคอยู่ผ้าบ่หลายน้ำกะเย็นคัก คันผ้าหลายก่อนนี่ย้านมือมื่น ย้อนน้ำเย็นนี่แหล้ว น้ำหลายผ้าในกะละมังกะเย็นบ่ต่างกัน ซักผ้าก่อนเด้อ เดี๋ยวมันสิบ่แล้ว หมาโตนี้ซื่อแพนด้า บ่แม่นหมาเฮือนนี่ดอก หมาเฮือนผู้อื่น แต่กะมาเล่นนำซุมื้ออยู่ ไล่ปานใดกะบ่ไป ทั้งมามักเลียตาคน แฮ่งบ่อยากให้หมามาเลียอยู่ พอก่อนดอกเด้อ เอาส่ำนี้ล่ะ
โอ้ เสียงเพลง
เอ้า หมาสองโตนี่ใหญ่คู่เล่แม่นบ่
ใหญ่บ่ที่กัน
สูสองโตคือสามัคคีใหญ่คู่คักแท้ สูคือมักกันหลายคักเนาะ ใหญ่ให้กันสองโตเล่
เอาไป ใหญ่ตัวคือสู
พอดอกสู ใหญ่ให้มันคักคักโลด กินข้าวตากแดดยามเมื่อเช้า กินอยู่ในเฮือนกะหนาวคักโพด เลยได้ออกมากินข้างนอก กินกับปีกไก่ละกะตำบักหุ่ง กินแล้วแล้วกะยกพาข้าวไปไว้ในเฮือนตั่วบาดนี้ คนกินแล้วกะเกียหมาต่อ ไปไสมาบ่เห็นตั้งแต่เมื่อคืน สิเอาข้าวให้กินกะจักไปทางใดอีก ส่วงหมาเซิงกันคือเบิดแล้ว หือยังบ่เบิดยังมีต่ออีกหวา มาเฮือนแล้วกะกินข้าวซะ ปาดคือนอนซำบายแฮงแท้น้อ นอนซูขาปางงางเลยบาดนี้ เป็นจั่งใดปลุกกะบ่ยอมตื่น หือมื้อคืนแอบไปหาเลาะทางอื่นมาบ่ นอนต่อโลดบ่กวนดอกซั้น เป็นตาสะออนท่านอนหลาย ปลูกผักกินเองมันกะซ่อยประหยัดเงินอยู่ คันหลกกินเบิดนี่จั่งใดกะบ่พอกิน ไคแน่ตากะเพรานี่ล่ะ เอาไปผัดใส่กับผัดมาม่ารสหอยลาย ละกะมีใบย่านางเอาไปยองใส่กับแกงหน่อไม้แซ่บคัก มีส่ำนี้ละผักอยู่หน้าบ้านข้อย มื้อนี้ซื้อปิ้งตับกับปิ้งปลาดุกในตลาดมากินง่าย ซื้อมาแล้วกะเอามาอุ่นอีกเทื่อหนึ่งเผื่อว่ามันบ่สุก ไฟอยู่เตากะมีอยู่หน่อยหนึ่งมันสิสุกง่ายบ่น้อ สุกถ่านใส่เตาอีกกะย้านตับไหม้ถิ่มก่อนอยู่ ค่อยๆ ปิ้งไปละหวา หมี ขอมือแน่หมีข้างซ้ายเด้อ เก่งอีหลี ขอมือแบบบ่ออกเสียงให้สิริออกเสียงแทน บัดทีนี้ข้างขวา อย่าเดแต่ข้างซ้ายหลายเถาะ ข้างขวานำแน่ อ้าวข้างซ้ายกะข้างซ้าย เดเป็นแต่ข้างเดียวติ แพนด้ามึงสิมาหลอยกินข้าวน้องบ่นิสัยบ่ดีเลย เฮียนเจ้าของข้าวบ่ถึกปากบ่คือจั่งมากินของน้อง พอจั่งซี้คือย่านแท้ เบิ่งบักหมีพุ้นมันนอนเสยของมันพุ้นนั่น บักหมีมันนอนหันหลังฟ้าวถ่ากินคือกันเว้ย ปาดสัปเหร่อสายส่องทูเวย ได้เบิ่งฟรีพร้อม หัวกาได้เบิ่งฟรีแบบบ่ได้เบิ่งทางช่องเถื่อน แต่ว่าเบิ่งไปเบิ่งมาเซ็นเซอร์คำหยาบเป็นตาหน่าย ยาสูบแซวซาเล้
ถ้ามักคลิปนี้ก็ขอกดไลก์กด Subscribe ให้ผมแหน่เด้อครับผม